ตีเธออย่าไปหวังเลยดีกว่านู่นรอไปปีหน้านู่นปีนี้ก็ นี่แหละค่ะทำมาหากินไปแม่สาก็เลยตั้งใจทำมาหากินไปจะขายของทุกคนที่เข้ามาซื้อไม่เลือกฝั่งไม่เลือกฝ่ายนะคะแล้วก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกๆคนเข้าใจว่า ใครก็ตามที่อยู่ในกลุ่มในทีมพิพาทกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นใครคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเข้ามาซื้อของนะคะ อย่าได้ เอ่อ ตำหนิแม่สาว่าเลือกฝั่งเลือกฝ่ายแม่สาจะอยู่ในสถานะแม่ค้าที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนก็เข้าใจตรงกันว่าเออเราขายของนะใครซื้อเราก็ขาย ขายขายผ้าสร้างบ้านขอบคุณค่ะเขียดนะเชื่อว่าทุกๆคนก็จะเข้าใจเหมือนกันอยากให้เข้าใจแบบนี้ไม่อยากให้คิดว่าเออคนนั้นเข้ามาซื้อมึงก็ขายให้มึงก็พูดดีด้วยคนนี้เข้ามาซื้อมึงก็พูดดีด้วยมึงเกลียดกูใช่ไหมอะไรพวกนี้อันนี้ออกตัวไว้เลยเหมือนพี่โจเหมือนกันนะคะว่าขออยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแม่สายังเก็บมิตรภาพไว้เหมือนเดิมไม่ทำลายใครทั้งสิ้น จะไม่ออกไปเชียร์ช่องนี้ช่องนี้หรือช่องนี้จะไม่ออกไปนะคะอันนี้ขอออกตัวไว้ก่อนนะเราจะไม่ยื่นอาวุธให้ช่องไหนหรือว่าใครทั้งสิ้นที่เป็นเพื่อนๆของเรานะคะเชื่อว่าทุกคนจัดการกับปัญหาของตัวเองได้นะแต่ละคน มีความ พร้อมที่จะแก้ปัญหานะแม่สาก็เหมือนกันแก้ปัญหาความ ความร้อนตรงนี้ด้วยวิธีนี้อยู่นิ่งๆอยู่กับคนที่รักเราอยู่กับลูกค้าขายของไปเดี๋ยวคนที่เขามีปัญหากันเขาก็จะจัดการปัญหาของเขาเองนะแม่สาเชื่อว่าอีกไม่นานก็จะลงตัวได้นะไม่มีอะไรที่ มันยืดเยื้อ มากมายแล้วค่ะที่ผ่านมาเราเจออะไรกันมามากอ่ะมันก็ยังมีจบกันได้นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เรานิ่งๆอย่าไปเชียร์ใครให้ตีใครนะคะ พวกเราให้กำลังใจทุกๆคน